โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาจัดอันดับ teir list ตัวละครไอ้ stand ใน JoJo ภาค สาม นะครับ เนื่องจากผมไม่มีอะไรทำนะครับ ผมก็เลยจะมาทำเล่นๆนะครับ ตามสไตล์ของผม teir list ที่จะจัดก็มีอยู่ ห้า อันนะครับ ก็จะมีระดับขนตูดลุกนะครับ นี่ก็จะเป็นระดับที่โหดมากนะครับ จนขนตูดมันลุก แล้วก็ระดับระดับเหงื่อหยดนะครับ เพราะว่าถ้ามันไม่เก่งมันก็จะเหงื่อไม่หยดนะครับ แล้วก็ระดับไม่ค่อยเท่าไหร่นะก็คือกลางๆ แล้วก็ระดับตูดหมานะครับ อันนี้ก็จะเริ่มกากแล้วนะครับ ต่อไปก็ขี้หมา ขี้หมานี่ก็จะเป็นยิ่งกว่าตูดหมา เพราะว่ามันเป็นขี้นะครับ โอเคมา ต่อจากนี้ผมก็จะเริ่มจัด stand แล้วนะครับ ผมก็จะจัดแบบเรียงกันเลยนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น Anubis Anubis จากที่ผมดูมาในเรื่องนะครับ เป็น stand ที่โหดมาก เนื่องจากมันเป็นดาบใช่ไหมเออ ถ้าจำไม่ผิดว่าเป็นดาบ ดาบมันก็จะยึดร่างคนที่มาชักมันออกมา คือคนละชักนะครับ คุณอย่าคิดลึกนะครับ
<laughs> Yeah, boy.
โอเคไปถึงกูเนี่ยแหละคิด เออ คนที่ชักดาบก็จะโดนควบคุม ได้หลังจากนั้นก็จะเป็นคนใช้อนูบิสในการฟันทุกอย่าง ซึ่งสามารถฟันทะลุสสารได้ ซึ่งอันนี้ก็โหดแล้ว แต่ว่าที่โหดกว่านั้นคือ เวลาสู้กับใครมันจะพัฒนาให้เก่งกว่าคนนั้น อ่า น่าจะใช่ และยิ่งสู้นานไอ้นี่ก็จะเก่งกว่าคนที่สู้ด้วย ซึ่งมันเป็น stand ที่รับมือได้ยากโคตรๆนะครับ ก็พวกโจทาโร่ก็แม่งเกือบแพ้มาแล้ว ก็ต้องจัดให้แบบ อืม ระดับเหงื่อหยดนะครับ อ่า ก็จะไม่ถึงโหดมากนะ เพราะถ้าใส่ skill ทีเดียวตุ้มเดียวแบบไม่ทันได้ตั้งตัว แล้วก็ทำลายดาบทิ้งไปนี่ก็ชนะอยู่นะครับ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวที่สองเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดมันชื่อว่าอะไรนะ ขอคิดก่อนนะครับ อ่า มันชื่อว่าอาตุมนะครับ เป็นหนึ่งในเทพของหนึ่งในเก้าของเทพในอียิปต์นะครับ ซึ่งอาตุมความสามารถก็มี ตัวนี้จะเรียกว่าเก่งก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ มันก็คือสามารถมองเห็นสถานะวิญญาณเราได้นะครับ ซึ่งมันก็วิธีการสู้มันก็จะถามคำถามเรา แล้วมันก็จะมองวิญญาณเราว่าเราจะตอบ yes หรือ no นะครับ ซึ่งก็เป็นการคล้ายๆอ่านใจนั่นแหละ แต่ว่ามันต้องถามก่อนนะครับ ถ้าไม่ถามมันก็ไม่รู้ อ่า ซึ่งอันนี้ถึง stand นี้ความสามารถมันจะไม่ค่อยโหด แต่มันยังมีความสามารถหนึ่งก็คือ stand มันสามารถมาสัมผัสวิญญาณเราได้นะครับ ซึ่งสัมผัสผ่านทางร่างกาย เออ แล้วก็สามารถโจมตีได้ และอีกอย่างจุดเด่นของ stand ที่ เอ้ย จุดเด่นของ stand นี้ที่มันเก่งนะครับ ก็จะเป็นการ เล่นเกม อ่าทำไงก็ได้ที่จริงไม่ต้องเล่นเกมก็ได้ แต่ในเรื่องมันเล่นเกมไง แต่ทำไงก็ได้ให้คู่แข่งอ่ะมันหมดความมั่นใจหรือคิดว่าตัวเองแพ้ไปแล้วหรือแบบสิ้นหวังอ่ะแล้วมันก็จะสามารถดึงวิญญาณออกมาได้นะครับ ซึ่งก็ถ้าดึงออกมาแม่งก็ตายก็แค่นั้นแหละ ก็เลยค่อนข้างโหดนะครับ แต่ว่าถ้าสู้จริงก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ ก็ไปไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ตามที่พูดเมื่อกี้ ต่อไปนะครับ stand ที่สาม stand ปลั๊กไฟเชพีบัสนะครับ ตามในเรื่องก็คือเสกปลั๊กไฟไว้ที่ไหนก็ได้ และเวลาจับก็จะถูกช็อตนะครับ และหลังจากถูกช็อตก็จะเป็นก็จะตัวเองก็จะกลายเป็นแม่เหล็กนะครับ ซึ่งก็จะถูกดูดเหล็กทุกอย่างเข้ามา ซึ่งถ้าคนถูกช็อตสองคนก็จะดูดเข้าหากันครับ ซึ่งวิธีรับมือก็ง่ายมากครับ ก็แค่ไม่ต้องไปแตะมันนะครับ ซึ่งก็เอาไปเลยขี้หมานะครับ เป็น stand ที่โคตรขี้หมาเลยนะครับ
No, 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 no.
โอเค ต่อไปก็ stand ที่สี่ stand ครีมนะครับ stand หวานเย็นวานิลาไอศครีม ซึ่งก็เป็น stand ที่โหดนะครับ มันก็สามารถแดกตัวเองกับแดกเจ้าของ stand แล้วก็แดกทุกสิ่งนะครับ เข้าไปในมิติมืดๆสักอย่าง วิธีสู้ของมันก็จะเป็นการเข้าไปในมิติแล้วก็โผล่หัวโผล่ตัวที่เป็นก้อนกลมๆออกมากินทุกอย่าง เออ แต่ข้อเสียคือผู้ใช้มันจะไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ เพราะว่าตัวมันก็อยู่ในมิติเหมือนกัน มันก็คือต้องโผล่หัวออกมาจากปาก stand นะครับ ออกมาดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน แล้วมันก็ค่อยจะกินนะครับ ถ้ามันไม่ดูมันก็มองไม่เห็น เออ เป็น stand ที่โหดอยู่ แต่ก็ค่อนข้างมีข้อเสียนะครับ ก็เอาไประดับเหงื่อหยดนะครับ เพราะว่าสู้ยากอยู่ เป็น stand ที่โหดเลยแหละ เออ แต่ว่าการสู้ก็มีข้อเสียนะครับ เพราะว่ามันมองไม่เห็น โอเคครับ ต่อไป stand ที่ห้า stand Dark Blue Moon นะครับ เป็น stand ที่ถนัดในการสู้ในน้ำ แต่ว่าบนบกผมไม่รู้ว่ามันสู้โหดขนาดไหนนะครับ เพราะว่าในเรื่องมันไม่ได้โชว์ให้ดูในบนบกนะ ซึ่งบนบกผมคิดว่าน่าจะสู้ได้อยู่นิดนึง แต่ว่าถ้าเป็นในน้ำก็แทบจะเป็นรังของมันนะครับ ก็จะเป็นข้อได้เปรียบของมันเยอะมาก วิธีการสู้มันก็คือเวลามันไปแตะสิ่งใดมันก็จะสร้างเพรียงออกมาดูดพลังงาน stand นะครับ แล้วก็ดูดพลังงานชีวิตด้วย อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันดูดพลังงานชีวิตด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันดูดพลังแน่ๆ มันดูดพลัง แล้วก็สามารถทำอะไรก็ได้นะครับในน้ำได้ดั่งใจเพราะมันเป็น stand น้ำ เออ การรับมือก็ถ้าสู้ในน้ำก็มีโอกาสแพ้สูงมากนะครับ ก็เอาไประดับเหงื่อหยดแล้วกัน อันนี้ในกรณีที่สู้ในน้ำนะครับ อ่า โอเค มา stand ที่หก Death สิบสาม stand แห่งความฝัน ใช้งานได้เมื่อศัตรูหลับนะครับ ซึ่งถ้าหลับปุ๊บมันก็จะเข้าไปควบคุมความฝัน และก็จะฆ่าศัตรูในความฝัน ซึ่งในความจริงก็จะตายไปด้วย วิธีแก้มือในเรื่องที่จะเห็นหลักๆ ก็คือคาเคียวอินมันเปิด stand ไปด้วยระหว่างหลับนะครับ เออ มันก็เลยสามารถใช้ stand ความฝันได้ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันสามารถใช้ได้หรือเปล่า เวลาเอามาสู้จริงๆ ถ้าจะฆ่าในฝันมันฆ่าได้ง่ายมากนะครับ เพราะมันควบคุมความฝันได้ทุกอย่างเลย ผมว่าถ้าขนตูดลุกนี่ก็น่าจะ เหมาะอยู่นะครับ เพราะว่าถ้า เราเผลอหลับโดยไม่รู้ตัวนี่ก็จะมีโอกาส ก็คือแพ้เลยล่ะ เออ เพราะฉะนั้นเอาขนตูดลุกนะครับ stand โหดมาก stand ตัวต่อไปนะครับ เป็น เอโบนีเดวิล เป็น stand ที่ต้องถูกโจมตีก่อนถึงจะสามารถใช้เงื่อนไขได้นะครับ เออ ต้องบอกว่าต้องถูกโจมตีก่อนถึงจะสามารถใช้ stand ได้นะครับ เป็นเงื่อนไข stand ของมันก็จะเป็นการยิ่งเรา เอ้ย ยิ่งถูก โจมตีมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งเก็บเป็นความแค้นมากเท่านั้นนะครับ ซึ่ง ก็จะเอาความแค้นนั้นไปใส่ในตุ๊กตา เออ แล้วตุ๊กตามันก็จะ มีชีวิตแล้วก็จะออกมา ฆ่าได้นะครับ เออ เอามาฆ่า ฆ่าคนฆ่าศัตรูได้ และยิ่งความแค้นแบบโจมตีโดนเยอะเท่าไหร่ ตุ๊กตานั้นก็จะยิ่งโหดกว่าเดิม ในเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่า มันโคตรกระโปกหมาเลยนะครับ ถ้าโปนาเลฟมันไม่ประมาทนี่ก็คือมันตายหาไปนานแล้ว แต่ว่าโปนาเลฟมันแบบ ถ้าจะจัดก็เอาไประดับตูดหมานะครับ ก็ไม่ค่อยกากถึงระดับขี้หมาแล้วก็พอจะสู้ได้อยู่ แต่ถ้าถามว่ากากไหมก็ถือว่ากากนะครับ stand ตัวต่อไปนะครับ เป็น Emperor เป็น stand ปืนความสามารถง่ายมาก ยิงกระสุนไปแล้วก็ควบคุมกระสุนได้นะครับ ก็คือ เป็นปืนที่ควบคุมกระสุนได้ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เออ ก็ ก็คือโกงกว่าไอ้นี่แน่นอนอ่ะ ก็กลางๆนะครับ เออ stand ตัวต่อไป Empress นะครับ เป็น stand ในรูปแบบปรสิต ในเรื่องก็คือ เจ้าตัวผู้ใช้ stand เนี่ยจะต้องทำให้ตัวเองเป็นแผล แล้วก็เอาเลือดตัวเองไปกระเด็นใส่ศัตรูนะครับ แล้วเลือดนั้นก็จะกลายเป็นปรสิตที่จะเกาะอยู่ส่วนนั้นของศัตรู แล้วก็ กินสารอาหาร กินเลือด กินเนื้อ แล้วก็รวมเป็นส่วนหนึ่งของอวัยวะส่วนนั้นนะครับ ที่ไปเกาะ การต่อสู้ก็คือมันจะเติบโตไปเรื่อยๆ จากหยดเลือดเป็นก้อนเนื้อ จากก้อนเนื้อเป็นก้อนเนื้อมีตา มีปาก เออ ตามในเรื่อง แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นตามในรูปนะครับ มีแขนมีขา ซึ่งก็จะเป็นการโจมตี ในส่วนส่วนนั้นเลย และเราก็จะไม่ไม่สามารถเอาตัวนี้ออกจากอวัยวะที่มันสิงอยู่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเอาออกปุ๊บ เราก็จะตายไปด้วย เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเรา แล้วมันก็เชื่อมต่อกับ เส้นประสาทเส้นเลือดทุกอย่างในร่างกายเราแล้วนะครับ ซึ่งเราก็ต้องใช้ stand ในการเอาออก ก็คือใช้ stand ฆ่ามัน stand ตัวนี้ผมจัดให้อยู่ระดับ ตูดหมานะครับ ก็ไม่เก่งไม่กากเกินไป stand ตัวต่อไป stand เทพเกฟนะครับ เป็น stand รูปแบบน้ำ ที่สามารถมุดดินมุดทรายเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว แต่ผู้ใช้ตาบอด ก็เลยต้องฟังจากเสียง เป็น stand จากระยะไกลซึ่งไกลมาก เออ ไกลได้ถึง สี่ กิโลเลยในเรื่องนะครับ ระยะห่างระหว่างผู้ใช้กับตัว stand เป็น stand ที่เคลื่อนไหวได้รวดเร็ว พลังโจมตีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ใช้รูปแบบในการ โจมตีทุกทิศทาง เพราะว่ามันสามารถแทรกซึมไปได้ทุกที่นะครับ จัดอยู่ระดับเหงื่อหยด เพราะว่าเราไม่สามารถมองเห็น stand โดยตรง มันสามารถลอบโจมตีได้อย่างง่ายดาย มันก็รับมือยากอยู่นะครับ ก็ไว้ระดับนี้แหละ stand ตัวต่อไปเป็นแฮงแมนนะครับ เป็น stand แสง วิธีการต่อสู้มันก็คือมันจะเอาตัวเองไปสะท้อนในกระจกนะครับ ซึ่งเวลามีคนเข้ามาส่องกระจกหรือเข้ามาดูกระจกแล้วเห็นร่างตัวเองนะครับ ก็จะเห็นแฮงแมนอยู่ในกระจกเรือนนั้นไปด้วย และแฮงแมนก็สามารถโจมตีตัวของคนคนนั้นอ่ะผ่านในกระจกได้เลย และคนนั้นในตัวจริงที่ไม่ได้อยู่ในกระจกอ่ะก็จะโดนการโจมตีไปด้วยนะครับ และในชีวิตจริงที่ไม่ใช่กระจกก็จะมองไม่เห็นตัว stand ด้วยนะ เออ แล้วก็จะมองเห็นเฉพาะในกระจก ซึ่งโจมตีกระจกไปก็ไม่ได้ช่วยนะครับ ก็จะยิ่งให้มันมีสิ่งที่สามารถสะท้อนได้มากกว่าเดิมอีก แต่ความสามารถที่โกงของมันก็ต้องแน่นอนก็ต้องเอาไปอยู่ระดับขนตูดลุกนะครับ stand ตัวต่อไป Hermit Purple นะครับ เป็น stand ของโจเซฟ stand นี้ความสามารถก็มีไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็จะเป็นการถ่ายโทรจิต ถ่ายภาพโทรจิต โดยใช้ทีวี กล้องหรืออะไรก็ได้ครับ แอ่งน้ำทรายอะไรก็ได้ใช้ได้หมด เออ โทรจิตนี่จะเป็นภาพระยะไกลก็ได้หรือความคิดในจิตใจก็ได้นะครับ ส่วนอย่างที่สองก็คือเป็นการเอาเถาวัลย์เนี่ยไปพัน อ่า สิ่งแวดล้อมรอบตัวอะไรได้หมดนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปพันรัดคอได้ แต่ว่าถ้าสู้กับคนที่มี stand จริงๆก็สู้ไม่ค่อยได้นะครับ แต่ถ้าสู้กับคนปกติก็พอจะฆ่าได้อยู่ เอาไประดับตูดหมา stand ต่อไป Hierophant Green stand ของคาคิวอิง stand ตัวนี้มีพลังโจมตีไม่มาก แต่แลกมากับความสามารถที่ค่อนข้างโกงครับ ก็คือใช้ระยะไกลได้ สามารถแทรกซึมไปได้ทุกที่ ไม่ว่าจะในร่างกาย รูขนาดเล็ก หรือแม้แต่ช่องแคบๆระหว่างผนังนะครับ ก็มีพลัง เอ้ย มีความสามารถอีกอย่างหนึ่งก็คือ Emerald Splash ก็คือสามารถปล่อย Emerald ที่มีความแหลมคมและความแข็งแรงมาด้วยความเร็วสูงครับ และมีจำนวนที่มากเหมือนกับปืนกล แล้วก็มีการควบคุมร่างของคนอื่นได้ อ่า โดยเข้าไปผ่านทางร่างกายและสามารถทำลายร่าง สามารถทำลายภายในจากคนคนนั้นได้ แล้วก็อย่างที่สามก็จะมีวางกับดักของ Hierophant Green เวลาแตะก็จะมี Emerald Splash พุ่งมาจากทุกทิศนะครับ ถ้าเทียบกับความโกงแล้วก็ถ้าถ้าใช้ดีๆนะ ก็ระดับเหงื่อหยดได้นะครับ ถ้าใช้ดีๆ แต่ในเรื่องมันไม่ค่อยใช้ดีเท่าไหร่หรอก stand ต่อไปนะครับ High Priestess เป็น stand ที่อยู่ระดับที่โกงชิบหายนะครับ ก็คือมันสามารถแปลงร่างหรือนำตัวเองนำ stand เนี่ยเข้าไปสิงในโลหะหรือแร่ธาตุต่างๆ หรือพลาสติกกระจกไวนิลได้หมดเลยนะครับ ซึ่งเราจะไม่รู้เลยว่ามันสิงอยู่ตรงไหนจนกว่ามันจะโจมตีมา ถ้าเราโจมตีไปมันก็จะไม่ตอบโต้อะไรสักอย่างนะครับ อ่าจนกว่ามันจะโจมตีมาเราไม่รู้ได้เลยว่ามันว่ามันอยู่ตรงไหน และถ้ามันได้แปลงร่างเป็นสิ่งไหน หรือเข้าไปสิงอยู่สิ่งไหน ตัวมันก็จะเป็นเหมือนสิ่งสิ่งนั้นเลยนะครับก็จะความแข็งแรง ความแข็งความคมเหมือนทุกอย่าง ซึ่งเป็น stand ที่รับมือยากมาก และควบคุมระยะไกลก็ได้ด้วย ลอบโจมตีก็ได้ด้วย และไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนด้วย ถึงจะลุมก็สู้ยากครับ ซึ่งเอาไปเลยระดับขนตูดลุก stand ต่อไป stand นกน้ำแข็งเทพฮอรัส เป็น stand ที่สามารถปล่อยน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่มีความคม หรือสามารถใช้น้ำแข็งผนึกศัตรูได้ ผู้ใช้เป็นนกนะครับ นกนกเหยี่ยวเออ หรือนกอินทรีก็ไม่รู้แหละ stand ความสามารถถ้าสู้กับคนปกติหรือ stand ในพวกโจสตาร์มันก็สู้ยากนะครับ แต่ว่ามันไปสู้กับอิกกี้ไง มันเลยค่อนข้างจะโหด ถ้าเอาไว้ระดับก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ อ่า ระดับกลางๆนะครับ ต่อไป stand Judgment นะครับ stand Judgment stand ที่สามารถสร้างอะไรก็ได้ขึ้นมาจากดินหรือทราย อ่า สร้างสิ่งมีชีวิตก็ได้นะครับ และสิ่งมีชีวิตนั้นก็จะเป็นซอมบี้กระหายเนื้อคนด้วย เออ แล้วก็มีความแข็งแกร่งมาก การโจมตีที่รุนแรง รุนแรงมากนะครับ แล้วก็มีความเร็วที่มาก อืม แล้วก็เวลา stand มันโดนโจมตีผู้ใช้ก็จะไม่สามเออผู้ใช้ก็จะไม่โดนความเสียหายนะครับ เพราะว่า stand มันเป็นเหล็ก ถ้าเอาไว้ระดับก็จะเป็นระดับ เออ อ้าว ไปไหนแล้ว ถ้าเจอจริง ๆ นะครับ ตรงนี้ดิ ถ้าจัดอันดับจริง ๆ ก็ อืม เอาไว้ไหนดีอะ เอาไว้เหงื่อหยดนะครับ ต่อไป stand Justice Justice เออ เป็น stand หมอก ความที่จริง stand ตัวนี้มันมีเงื่อนไขการใช้งานครับ ก็คือศัตรูที่มันสู้ด้วยต้องมีบาดแผลก่อน ไม่ว่าจะเป็นบาดแผลขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็นแบบบาดแผลยุงกัดผึ้งต่อยหกล้ม ก็คือจะสามารถใช้ได้หมดนะครับ stand ก็คือมันจะไปเอาหมอกอะหมอกของ stand ไปใส่ในแผลของคนคนนั้น และแผลของคนนั้นมันก็จะเป็นรู แล้วมันก็จะเอาหมอกอะเข้าไปในรู เพื่อเชื่อมเส้นประสาทของคนคนนั้น แล้วก็จะสามารถทำการควบคุมคนคนนั้นได้จากอวัยวะที่มันเป็นรูนะครับ เช่น แขนเป็นรูก็ควบคุมได้แค่แขน หัวเป็นรูควบคุมหัว ตัวเป็นรูก็ควบคุมตัวนะครับ แต่ถ้าเป็นรูทั้งตัวก็ควบคุมได้ทั้งตัวเลย อ่าก็จะประมาณนี้ ส่วนความโหดมันก็มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยเท่าไหร่อะต่อไป stand เทพขนุมนะครับ ความสามารถแปลงร่างเป็นใครก็ได้ ซึ่งการแปลงร่างนั้นก็จะสามารถแปลงร่างได้แม้กระทั่งเสียง ขนาดตัว ส่วนสูง น้ำหนัก เออแล้วก็กลิ่นคือแปลงร่างได้แบบสมบูรณ์แบบหน้ามากนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะแปลงร่างไปทำไมนะครับ ก็เอาไปขี้หมาไปเลย แปลงร่างได้อย่างเดียวนอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลย ต่อไป stand The Lovers นะครับ เป็น stand ที่มีขนาดเล็กมาก เล็กแบบโคตรจะเล็กเลยนะครับ หนึ่งมิลได้มั้ง เป็น stand ที่ไม่มีพละกำลังเลย เออแต่จะเป็น stand แนวควบคุม มันผู้ใช้จะปล่อย stand นี้เข้าไปในหูของเหยื่อนะครับ หูของศัตรู และ stand ตัวนี้มันก็จะค่อยๆกัดกินภายในหูนะครับ แล้วก็จะควบคุมเส้นประสาทภายในตัวด้วย แบบอย่างเช่น เราไปเตะตัวผู้ใช้ stand ใช่ไหมครับ และคนที่มี stand ตัวเนี้ยอยู่ในหู มันก็จะโดนความเจ็บไปด้วย ซึ่งจะเจ็บคูณสิบ แต่ในเรื่อง stand ตัวนี้มันจะเอาเซลล์ของ ดีโอไปใส่ในหูนะครับ เพื่อจะทำการฆ่าจากภายใน แต่ว่าถ้าตามความเป็นจริงนี่ ถ้ามันแบบไม่มีเซลล์ของ ดีโอ ก็คือจะเป็นการตัดเส้นประสาทภายในร่างกายของเหยื่อเรื่อยๆนะครับ จนตาย ความโหดก็ เอ่อ ทำไมมัน ความโหดก็ถ้าสู้กันจริงๆใช่ไหม แบบหนึ่งต่อหนึ่งเลยอะ ถ้าหนึ่งต่อหนึ่งก็คือจะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถ้าโดนลุมก็คือตูดหมา เอาไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าค่อนข้างโหดอยู่ stand ต่อไปนะครับ Magician's Red เป็น stand ที่โหดระดับพระกาฬแต่ละเรื่องใช้โคตรโง่เลยนะครับ เป็น stand ที่สามารถควบคุมไฟได้ยังไงก็ได้ ควบคุมไฟได้ดั่งใจ ควบคุมไฟได้ทุกรูปแบบ และไฟมันร้อนแรงจนกระทั่งเผาเหล็กให้สลายภายในไม่กี่วินาทีได้ ในเรื่องมันโม้อย่างนั้นนะ แต่ว่าผู้ใช้ในเรื่องคือแบบโคตรขี้กากนะครับ อับดุลแม่งใช้กากมาก แต่ stand แม่งโคตรโหด ถ้าสู้กันจริงๆก็คือ แทบจะไม่มีใครสู้มันได้เลยนะครับ เพราะว่า stand แม่งโหดเกิน เอาไประดับเหงื่อหยดนะครับ stand แม่งโหดมาก แต่ผู้ใช้แม่งกาก ต่อไปนะครับ stand โอซิริส stand แนวเดียวกับอะตุมนะครับ เป็น stand พี่น้องกัน เอามาเป็นพี่น้องกัน stand นี้ก็คือทำอะไรไม่ได้เลยครับ โจมตีไม่ได้ สู้ไม่ได้ แต่ว่าจะให้เป็นการดึงวิญญาณ แต่การดึงวิญญาณมีเงื่อนไขอยู่ก็คือ เราจะต้องไปเล่นการพนันกับมัน แต่ในเรื่องคือการเล่นการพนันนะครับ แต่ความสามารถจริงๆของมันก็คือ ถ้าศัตรูมีมีความรู้สึกแพ้ภายในจิตใจ หรือมีความหมดหวังสิ้นหวังว่าสู้ไม่ได้แล้ว มันก็จะสามารถดึงวิญญาณออกมาได้นะครับ ซึ่งถ้าดึงออกมาก็ตายเลย ว่าตัวนี้ค่อนข้างกากกว่าอะตุมก็คือมันไม่สามารถสู้ได้เหมือนอะตุมนะครับ ก็จะแบบ ก็คือต้องพนันกันอย่างเดียว ต้องทำให้คู่ต่อสู้มีจิตใจห่อเหี่ยวอย่างเดียวนะครับ ถึงจะสามารถดึงได้ ถ้าเปิดมาแล้วต่อยมันเลยฆ่ามันเลยก็ ก็กากนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่กากมากเลยนะ เอาขี้หมาไปนะครับ ทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากต้องรอให้ศัตรูแบบ ยอมแพ้ก่อนอะ เออ ต่อไปนะครับ stand เทพเซต เป็น stand รูปแบบเงา การสู้มันก็คือจะเอาเงาเนี่ยไปแตะตัวคนหรือแตะเงาของคนนะครับ ซึ่งคนที่โดนก็จะโดนลดอายุขัยไปเรื่อยๆ ความโหดของ stand ตัวนี้ก็คือมันสามารถลดอายุขัยไปได้ถึงระดับตัวอ่อนเลยนะครับ แบบ ตัวอ่อนที่เพิ่งกำลังฟักในท้องได้แบบหนึ่งเดือนเนี่ย เออ แต่ว่ามันต้องแลกมากับการที่เอาเงาไปแตะตัวคนนั้นหรือแตะเงาของคนคนนั้นนานๆนะครับ อย่างต่ำก็คือสิบวิ สิบวินี่คือลดไปถึงตัวอ่อนดิ แต่ถ้าหนึ่งวินี่ก็แบบ ลดได้หลายสิบปีอยู่นะครับ เป็น stand ที่ค่อนข้าง โหด เอาไประดับไม่ค่อยเท่าไหร่ เออ ต่อไปครับนี่มาถึง stand ตัวหลักแล้วแล้วโปนาเลฟไม่ใช่ดิ Silver Chariot นะครับ เป็น stand ที่ในเรื่องบอกเองนะครับ เมื่อถอดชุดเกราะแล้ว stand มันจะมีความเร็วเท่าแสง เออ ไม่โคตรขี้โม้เลย ความเร็วเท่าแสงนี่คือสามารถสร้างร่างสร้างภาพลวงตาจากความเร็วได้แบบมีร่างแยกเจ็ดร่างนะครับในเรื่อง แต่ผมบอกเลย ตัวนี้แม่งในเรื่องโคตรกาก คนใช้แม่งโคตรกาก stand แม่งโคตรโหด ผมนี่อยากเอาไประดับขนตูดลุกเลยนะ stand ตัวเนี้ย เพราะแม่งโหดจริง เอาไปขนตูดลุกเลย เออ เป็น stand ที่ จะบอกว่าเก่งมากเลยนะครับ เพราะแม่งเคลื่อนที่ได้รวดเร็วแถม แม่งระยะค่อนข้างกลางอ่ะ และแม่งตีแรงด้วยอ่ะ ถือว่าโหดมากๆครับตัวนี้แต่ในเรื่องใช้โคตรกาก ต่อไป stand เรือ สเตรง ง่ายๆ แค่เราไปขึ้นเรือมันแล้วก็ แล้วก็ไม่ต้องสู้มันละ เออ แค่เราไปขึ้นเรือมันแล้วก็ชนะละ ถ้าเราขึ้นเรือมันแล้วก็มีโอกาสแพ้สูงมาก เอาไปตูดหมาครับ อันนี้มีสองกรณีคือไม่ขึ้นเรือ มีโอกาสชนะ แต่ถ้าขึ้นเรือปุ๊บ มีโอกาสแพ้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะบนเรือมันสามารถทำอะไรก็ได้ไง ถ้าตัดความเป็นลิงของผู้ใช้ออกอะให้มันมากลายเป็นคนแทนอะ โอกาสชนะมันสูงมาก ขนาดเป็นลิงมันยังควบคุมเรือได้โหดมากเลยอะ เออ โจทาโร่เกือบแพ้ stand ต่อไปครับ The Sun The Sun ก็คือ stand พระอาทิตย์ ที่จะปล่อยคลื่นความร้อนออกมาเรื่อยๆ แผดเผาศัตรูในระยะกว้างมากๆเรื่อยๆ อ่า แล้วก็ปล่อยเลเซอร์แสง ที่มีความร้อนมหาศาลเจาะทะลุได้ทุกอย่างได้ มีแค่นี้แหละมั้ง เออ มันมีแค่นี้แหละ แต่ว่าสามารถใช้แบบเผาเรื่อยๆได้ แล้วก็ไม่สามารถเข้าใกล้ตัว stand ได้ เอาไประดับ เหงื่อหยดแล้วกัน ถ้าเจอก็เหงื่อหยดอยู่อะ ต่อไปนะครับ stand ภาพมายา stand ภาพลวงตา อันนี้ก็ทำอะไรทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากสร้างภาพลวงตาก็เอาไปตูดหมาแล้วกันนะครับ stand ตัวต่อไป The World วันนี้ไม่ต้องพูดมากนะครับ เอาไปเลย อืม ไปเลยครับ ขนตูดลุกเลยครับ ที่จริงมันยิ่งกว่าขนตูดลุกนะครับ ตัวนี้แม่งไประดับพระเจ้าได้เลยนะเนี่ย พลังการโจมตีมหาศาล ความเร็วรวดเร็วมาก แถมหยุดเวลาได้ด้วย แถมดีโอแม่งเป็นแวมไพร์ด้วย โอ้โห แบบโคตรขี้โกงเลยนะครับ ตัวนี้นี่ แค่หยุดเวลาได้ที่ก็ขี้โกงละ ต่อไป stand เทพเจ้าทอสนะครับ เป็น stand หนังสือการ์ตูนที่สามารถทำนายอนาคตได้ ซึ่งอนาคตนั้นสามารถเกิดขึ้นอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันคือโชคชะตาที่เราต้องเผชิญนะครับ มันแค่แบบเอาอนาคตมาบอกเราก่อนเฉยๆอ่ะ เออ ให้เราได้เตรียมตัวได้รับ เอามาใช้ดีๆก็โหด เอาไประดับตูดหมา ต่อไปนะครับ stand ด้วงกว่าง Tower of Grey stand ที่มีความเร็วสูงมาก พลังโจมตีไม่ค่อยโหด แต่ความเร็วแม่งสูง เอาไประดับ มันก็โหดอยู่นะตัวเนี้ย เออ เอาไประดับ อ่า เท่าไหร่ดี ไม่ค่อยเท่าไหร่ โหดอยู่ โหดอยู่ ความเร็วเยอะมากนะครับ ต่อไป Yellow Emperor มีความสามารถในการดูดซับ ก็คือสามารถปล่อย stand ของมันอะปล่อย stand ของมันเข้าไปเกาะตัวศัตรูอยู่ ไม่ว่า stand มันจะเล็กแค่ไหนนะครับ มันจะเป็นเมือกเมือกอะเมือกเหลืองๆ เอาเมือกเหลืองๆไปแตะตัวศัตรู เออ ไม่ว่ามันจะเล็กแค่ไหนมันก็จะกินกัดกินตัวศัตรูไปเรื่อยๆ จนขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นเรื่อยๆ จนมันสามารถกลืนกินศัตรูทั้งตัวนะครับ และเรื่องการป้องกันก็คือมันสามารถเอาเมือกเหลืองๆของมันเนี่ยมาดูดซับแรงแรงทุกอย่างเลยนะครับ และสามารถดูดซับได้แม้กระทั่งแรงโจมตีของโจทาโร่ซึ่งมันมหาศาลมาก มันก็สามารถดูดซับได้ เป็น stand ที่โคตรโหดเลยนะครับ แต่ว่ามันแพ้เพราะว่ามันจมน้ำแค่นั้นแหละ ตัวนี้เอาไประดับเหงื่อหยดนะครับ stand ตัวต่อมา Star Platinum นะครับ Star Platinum นี่ก็ไม่ต้องพูดมาก เหมือนทุกอย่าง เหมือน ดีโอทุกอย่างนะครับ เหมือน The World ทุกอย่าง แต่ว่าโหดกว่า เออ โหดกว่า The World อ่ะ ก็คือโหดนั่นแหละ ตัวต่อไปนะครับ ตัวสุดท้าย Wheel of Fortune stand รถ มีพละกำลัง เราต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ มีพลังเยอะ ความเร็วโหด สามารถไปไหนก็ได้ เจาะทะลุดินทะลุฟ้า มุดดิน ทำลายกำแพง ทำลาย เอาง่ายคือสารพัดประโยชน์นะครับ แล้วก็มีอีกความสามารถหนึ่งก็คือยิงน้ำมันด้วยแรงอัดสูง ที่มีความแรงเท่าแรงอัดปืน แล้วก็สามารถช็อตไฟฟ้าเพื่อจุดไฟน้ำมันที่ยิงไปได้นะครับ เอาไม่ค่อยเท่าไหร่ โอเค แล้วก็วันนี้ขอจบการจัด teir list stand ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็จะเป็นการจัดสไตล์ของผมนะ ถ้ามีอะไรไม่ถูกใจก็สามารถคุยกันได้คอมเมนต์นะครับ ซึ่งถ้าวันนี้ผมพูดติดๆขัดๆหรือว่าพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ